ขนมถ้วยฟูชาไทย หอมชาไทยมากๆค่ะ สูตรนี้นุ่มมากๆเลย นุ่มข้ามวันแล้วก็ทำง่ายมากๆ ไปทำกันค่ะ น้ำร้อนจัดๆ 200 ml ใบชาไทย 6 ช้อนชา ผสมให้เข้ากัน กรองเอาน้ำชาไทยแค่ 100 ml ค่ะ แป้งสาลีบัวแดง 150 กรัม แป้งข้าวจ้าว 60 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม ผงฟู 7 กรัม เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา เกลือป่น 2 กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยกะทิ 200 ml แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่น้ำชาไทยลงไป 100 ml แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วจนไม่เหลือเม็ดแป้งแล้วให้พักแป้งไว้ก่อนนะคะ สัก 10 นาทีค่ะ พอพักแป้งครบเวลาแล้วก็ไปใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ขนาดพิมพ์ของเบลคือเบอร์ 3217 ใส่ขนมให้เต็มพิมพ์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมนึ่งกันได้เลยค่ะ น้ำสำหรับนึ่งนะคะ ใส่ 2-3 ข้อนิ้ว ตั้งน้ำไว้ให้เดือดจัดๆก่อนนำขนมขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งไฟกลางค่อนไปแรง 13 นาทีนะคะ เวลาการนึ่งขึ้นกับขนาดพิมพ์ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็จะนึ่งนานกว่านี้นะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สูตรนี้หอมนุ่มฟูไปลองทำดูนะคะ